ก็เลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าหลายๆเหรียญยังแดงอยู่นะในตอนนี้นะครับในมีแค่ไม่กี่เหรียญที่ยังพัมขึ้นมาอยู่ แต่หลายๆเหรียญตอนนี้ก็ยังอาการไม่ค่อยจะดีนะครับตอนนี้ Bitcoin อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะนะเมื่อวานนี้ขึ้นไป เก้าหมื่นเก้าพัน เพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดแล้วจะพัมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดนะเพื่อนๆราคาอาจจะนิ่งๆสักพักหนึ่งแต่เราต้องรอดูวันนี้นะฮะโดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนวันนี้จะมีสิ่งดีๆรอเราอยู่หรือไม่อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันดีๆนะครับนะเลยเดี๋ยวว่าช่วงนี้หลายๆคนคงจะเซ็งๆอยู่เหมือนกันนะครับเลยเดี๋ยวว่าเช็ค กระเป๋านะครับนะเช็คพอร์ตของเราอยู่นะฮะว่าตอนนี้กำลัง pre rich นะครับนะหรือว่า pre broke อยู่นะครับเตรียมจะรวยแล้วหรือว่าเตรียมจะจนเพื่อนๆนะอ่ะนี่ก็ถือว่า เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับนะอย่างไรก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนในนี้ในเรื่องของกราฟต่างๆเนี่ยอย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับในเรื่องของ altcoin ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ลองเข้าไปดูในไลฟ์ก่อนในนี้กันได้นะครับทีนี้จะเราไปดูที่ Santa Rally กันก่อนนะครับนะผมว่าตอนนี้เรายังต้องจับจ้องกันอยู่นะครับนะในเรื่องของ Santa Claus Rally ซึ่งยังไม่จบนะครับเพื่อนๆนะก็คือมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วแหละแต่เมื่อวานนี้มันหยุดไปนะครับนะก็จะเริ่มอีกทีในวันนี้นะครับแล้วก็จะไปจบที่วันที่สามมกราคมนะครับนะก็ดูว่า Santa Claus Rally ส่วนใหญ่มักจะพัมแล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันแล้วก็ถ้าดูราคา Bitcoin นะครับนะวันคริสต์มาสนะครับทั้งตอนตอนปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบ แล้วก็ สองพันสิบหก นะครับจะสังเกตได้เลยนะว่าก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของขาขึ้นด้วยเหมือนกันในรอบ สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะเพื่อนๆถ้าเราดูนะ เปี้ยงขึ้นไป สองพันยี่สิบ ตอนปี สองพันสิบหก จริงๆมันลงมาก่อนนะ ลงมาก่อนวันคริสต์มาสนะครับตอนปี สองพันสิบหก นะปี halving รอบก่อนหน้านี้นะฮะก่อนก่อนหน้านี้นะครับนะ แล้วก็พัมขึ้นมาซึ่งจะพัมแรงๆจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าในช่วงเดือนมกราคมนะเพื่อนอันนี้คือมกราเต็มเต็มเดือนเหมือนกันนะฮะ เอออันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะซึ่งก็โอเคแหละคริสต์มาสเราก็อาจจะเซ็งๆนิดหนึ่งตอนนี้ที่ราคายังไม่ไปไหนแต่ผมคิดว่าถ้ามันเป็นเหมือนกับสองรอบก่อนหน้านี้สิ่งดีๆกำลังจะรอเราอยู่หรือไม่อันนี้ก็ต้องจับจ้องให้ดีนะครับรวมถึงถ้าเราดูนะฮะ Bitcoin Year to Date อาร์ โอ ไอ เพื่อนๆอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับนะถ้าเราเปรียบเทียบตั้งแต่ช่วงต้นปีจนมาถึงตอนนี้นะครับนะใน cycle ที่เป็น halving นะครับก็คือตอนปี สองพันสิบหก แล้วก็ตอนปี สองพันยี่สิบ นะคือเป็นปี halving นะฮะ ถ้าเราดูมันค่อนข้างที่จะล้อๆกันไปตามๆกันเหมือนกันนะแต่ก็โอเคแหละบางช่วงอาจจะมีการ dip ลงมาไม่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วซูมเอาออกมาเนี่ยเวนดาวซูมเอาเนาะอารมณ์เหมือนรูปภาพรูปนี้นะฮะถ้าเราดู สิบห้า นาทีอาจจะหัวร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราซูมเอาออกมา หล่อๆนะครับนะซึ่งถ้าเราดูรูปภาพรูปนี้ year to date นะเพื่อนๆ Bitcoin เนี่ยพัมมา อ่าตอนนี้นะครับนะขอดูซิว่าตอนนี้เราพัมมาแล้วตั้งแต่ต้นปีนะเพื่อนๆเอ่อ สองจุดหนึ่งเอ็กซ์ แล้วนะครับนะเยอะแล้วเหมือนกันนะครับถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยตั้งแต่ต้นปีจะพัมมาประมาณสักเกือบ สี่เอ็กซ์ นะครับนะตอนปี สองพันสิบหก พัมมา สองเอ็กซ์ เหมือนกันนะครับนะก็รอบนี้ค่อนข้างคล้ายกับตอนปี สองพันสิบหก เหมือนกันนะครับแล้วเรารู้อยู่แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องไปว่ากันแต่ถ้าเรา zoom in เข้าไปเนี่ย ในช่วงช่วงนี้นะครับตรงนี้คือราคา Bitcoin อาร์ โอ ไอ นะหรือว่าผลตอบแทนในปีนี้นะฮะของปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ดูปี สองพันยี่สิบ ครับ ดูปี สองพันสิบหก ฮะปี halving ก็คือหลังจากเนี้ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อนๆ พัม สองพันสิบหก พัม ซึ่งรอบนี้ผมไม่รู้จะพัมหรือเปล่า วันนี้ก็ต้องไปจับจ้องกันให้ดีนะครับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเป็นเหมือนกับตอนปี สองพันสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ที่ น่าจะยิ้มได้นะครับ เพราะถ้าเราดู ราคาบิตคอยน์ตอนปี สองพันสิบเจ็ด อาร์ โอ ไอ เพื่อนๆ เป็นปีที่ life changing well อะพูดกันตามตรงนะครับนะ ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็แสดงว่าปีหน้าเราน่าจะมีเวลาอีกเป็นปีเต็มๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่า โอ้โห พี่เข้มขึ้นทั้งปีแล้วจะไม่มีโอกาสซื้อนะ โอ้โห นี่ย่อลงมา dip สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือ dip นี่หัวทิ่ม altcoin นี่เละเทะลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นแบบนี้นี่ altcoin น่าจะมีลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ท่านั้นดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าคุณจะตกรถเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวล ถ้ามันเป็นแบบนี้ในปีหน้าเต็มๆเนี่ยก็เตรียมตัวเอาไว้แล้วกัน ใน อีเวนต์แดงเดือดยังไงมีมาให้เห็นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ที่จะไปดูที่กราฟ Bitcoin นะครับใน Time Frame Day ตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะถือว่าลงมาอยู่พอสมควรเนาะในวันนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับนะก็ยังดีที่ยังยืนได้อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ นะอันนี้ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ นะครับนะก็ถือว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเวลาที่มันพัมขึ้นมาแรงๆเนี่ยมันหลุดได้นะสำหรับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ นะครับ แต่มันควรที่จะ reclaim รีบกลับขึ้นไปเลย หรือว่าพูดง่ายเลยว่าเวลาที่ราคาเนี่ยลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สวยเหมือนกันในการเก็บของนะ ก็คือเป็นจุดมีโอกาสจะหลุมมากๆอ่ะเวลาที่หลุดเส้นห้าอ่าหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ นะฮะ แบบรอบนี้ แบบชุดนี้ แบบชุดนี้ เออเดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเรามองว่าปีนี้มันจะ เหมือนกับตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเวลาที่มัน bull run เนี่ยบางทีแตะเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ แล้วก็มีโอกาสจะพัมเช่นเดียวกันถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ แตะเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ แล้วไปเลยนะฮะ ซึ่งโอเคแหละเรามารู้รอบนี้มันจะเป็นเหมือนกับรอบนี้หรือเปล่าเนาะแต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับนะแต่ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย ก็อย่าเพิ่งหมดหวังแล้วกันเพราะว่าถ้าเราดูเวลาที่หลุดลงมาบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะที่หลุมก็ได้นะฮะแต่ที่ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกเนาะก็เดี๋ยวรอว่าจะมีแท่งเทียนกลับตัวเมื่อไหร่นะครับถ้าเราดูก่อนอันนี้ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เวลาที่มีแท่งเทียนกลับตัวก็ยิ้มได้นั่นแหละนะฮะก็คือราคาอยู่เหนือแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนต่ำสุด ซึ่งถ้าดูตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวนะแท่งเทียนต่ำสุดคือแท่งนี้ แท่งเทียนก่อนหน้ามันคือแท่งนี้ก็คือราคาต้องอยู่เหนือราคาต้องอยู่เหนือแท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนต่ำสุดก็คือราคาต้องทะลุ สองหมื่น เอ่อขอไป หนึ่งแสนสองพันห้าร้อย หนึ่งแสนสองพันหกร้อย ประมาณเนี้ยนะครับนะ ซึ่งถ้าเบรกตรงนี้ไปได้รอๆนะครับแล้วก็ถ้าเราย่อไปดูที่ time frame สี่ชั่วโมงก็คือจะเป็นหัวนี้ไปดี หัวนี้ไปดีนะครับนะก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันแต่ตัวนี้ก็ขอให้วันนี้ที่วันที่เป็นอ่าที่เป็นวันตลาดหุ้นเปิดเนี่ยพัมกันแรงๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดู Indicator Alpha Trend นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Indicator ที่ค่อนข้างนิยมนะในแท็บ Community ตรงนี้นะครับนะถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปลองใช้ก็ลองใช้กันได้ฟรีนะเพื่อนๆสำหรับตัว Alpha Trend อันนี้นะครับ เอ ที เอส ที อันนี้นะครับนะก็สามารถเข้าไปลองใช้กันได้ตรงตรงแท็บ Community ลอง search คำว่า Alpha ก็จะเจอนะ Alpha Trend อันนี้นะครับนะ Alpha Trend นะโอเคก็ถ้าเราดูนะครับนะจริงๆผมปรับแต่งนิดนึงนะผมปรับแต่งให้มันมี profit ที่มันดีขึ้นนะครับนะผมเปลี่ยนตามนี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับกันดูนะครับซึ่งถ้าเรา back test ย้อนหลังกลับไปเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่า สาย long นะเพื่อนถ้าใช้ indicator นี้ใน time frame day นะฮะก็ถือว่า win อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริงก็เยอะมากเลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะครับนะค่าเฉลี่ยในแต่ละ win เนี่ยประมาณสักแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโหดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าเราดูใน indicator นี้ยังไม่ได้มีสัญญาณขายอะไรแต่อย่างใดนะครับคือยังมีสัญญาณ buy จริงๆมัน buy มาตั้งแต่ในช่วงวันที่ยี่สิบสอง Feb แล้วนะเพื่อน แต่มันไม่ใช่ว่าโอ้โห buy ปุ๊บแล้วมันจะต้องพุ่งอย่างเดียวนะมันอาจจะมีการย่อสะบัดออกข้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่คือสมมติถ้าเราใช้ indicator นี้จังหวะที่สวยๆก็คือจังหวะที่ราคาลงมาต่ำกว่า band ของมันตรงนี้ ต่ำกว่าตรงนี้คือเป็นราคาหลุมใน time frame day นะ คือเป็นจุดเติมนั่นแหละนะเวลาที่มันต่ำกว่าซึ่งตรงนี้มันหลุดลงมาแล้วนะแต่มันยังไม่มีสัญญาณขายอะไรแต่อย่างใดนะครับ อารมณ์มันเป็นเหมือนกับ ช่วง bull run ที่แล้วเนาะ ช่วง bull run ที่แล้วถ้าเราดูตอนปี สองพันยี่สิบ นะฮะมีสัญญาณซื้อเนาะไปยังขึ้นมานะครับตอนช่วงตุลา สองพันยี่สิบ ฮะ ก็คือเรามองว่าหลังจากนี้มีโอกาสจะเป็นขาขึ้นแรงๆถูกต้องไหมแต่เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะแรงหรือมันจะไปไกลขนาดนี้เราก็แค่ได้แต่คาดเดาเราก็คาดการณ์นั่นแหละแต่คือเวลาที่เราเติมเนี่ยก็หาจังหวะที่มันแบบลงไปต่ำๆนะครับซึ่งถ้าเราดู indicator นี้ก็คือตอนที่ราคาบิตคอยน์ลงมาต่ำกว่า band นี้ ลงมาต่ำกว่า band นี้ก็จะเป็นจุดที่หลุมนั่นแหละแต่ก็ถือว่าก็เป็นจุดที่หลายๆคนกลัวแหละนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับนะว่าครั้งนี้หลุดลงมาใน band นี้แล้ว เป็นจุดเติมหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นจุดเติมแล้วถ้ามันไปกันต่อก็แสดงว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ดีมากๆในการเข้านะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมันจะกลับขึ้นไปอยู่เหนือ หนึ่งแสนหนึ่งพัน ได้หรือเปล่าหรือว่าขึ้นมายืนอยู่เหนือ band band นี้ได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้จะไปดูที่เอาคอยกันบ้างนะครับนะถ้าเราดูเนี่ยสถิตินะครับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ halving นะครับจะเกิด altcoin season ทันทีประมาณสักสองร้อยห้าสิบวัน สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบวัน อันนี้คือในตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะ จำตัวเลขไว้นะสองร้อยห้าสิบวันนะฮะดูตอนปี สองพันยี่สิบ halving เปี้ยง ใช้เวลาสองร้อยสามสิบแปดวัน ปีนี้ halving เปี้ยง ตอนนี้เราผ่านมาแล้ว สองร้อยห้าสิบวันละ ก็คือถือว่าโอเคแล้วนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับรอบนี้เปรียบเทียบกับรอบนี้ถ้ารอบนี้มันจะเป็นเหมือนกับสองรอบนี้จริงๆแสดงว่าหลังจากนี้ควรจะเป็น altcoin season ได้แล้วเพราะว่า มันผ่าน halving มาสามร้อยกว่าวัน พอดิบพอดีกันแล้วในตอนตอนนี้ฮะ ออกขอไปสองร้อยกว่าวันพอดิบพอดีกันแล้วในตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะลงไปเลยหรือเปล่านะครับนะแต่ก็ถือว่าราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลุดในเรื่องของตัว rising wedge มาแล้วแหละนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รอลุ้นเหมือนกันคือจริงมันหลุดลงมาเนาะแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่ามัน pull back กลับไป retest แบบนี้มันจะลงมาเลยหรือเปล่าอันนี้คงจะตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าลงมาเนี่ยโอ้โหน่าจะทำให้เอาคอยหลายๆตัวยิ้มได้กันนะครับแล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูกราฟเอาคอยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูในไลฟ์ก่อนนั้นนี้กันได้นะเมื่อคืนนี้ได้ไลฟ์กันไปนะครับนะหากใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็สามารถเข้าไป ดูกันได้นะครับ และถ้าใครนะครับที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถที่จะกดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับนะเพื่อได้ดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆ กันได้นะครับนะตรงนี้นะครับมีวิธีอยู่ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูกันได้รวมถึงอย่าลืมเข้าไปใน Discord ดูในเรื่องของข้อมูลต่างๆดูกราฟต่างๆกันได้เลยนะครับนะแล้วก็ใครที่ไม่ได้สั่งซื้อเสื้อสั่งซื้อแก้วนะครับนะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อตรงนี้กันได้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน support กันด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็มีอยู่สามรายนะเพื่อนๆนะ Bitcoin Just Hold It นะฮะแล้วก็ Bitcoin หนึ่งร้อย เค นะครับนะแล้วก็มี Keep Buying the Dip นะครับนะก็ลองเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอเคแล้วก็มีแก้วด้วยนะใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อแก้วก็ยินดีที่ support กันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอให้วันนี้ที่เป็นวันตลาดเปิดเป็นวันที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ